แล้วก็อย่างที่3นะครับ เป็นอย่างที่ พูดยากมากตอนแรกว่าแบบจะมาพูดกันแบบไหนดี
อืม
มันคือ ขั้นกว่าแล้ว ถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกับอันเนี้ย
อืม
real life ไอ text base เนี่ย เหมือนกับเป็น งานอดิเรกหรือแบบ feel ทำไปเสียสละเวลาส่วนหนึ่งเพื่อความสุข
อืม อืม
ไอตัว amusement ตะเกีย in screen เนี่ย เป็นเหมือนกับการแบ่งเวลาไปช่วงหนึ่งเลย เพื่อไปดูหรือไปเล่น
เป็นเหมือนถ้าสมมุติว่าพูดในมุมของคนเล่นก็จะเป็นเหมือนการทำงานแล้วเออเป็นนักแสดง
feel เหมือนเป็นงานใช่ใช่ใช่พี่
เป็นสตรีมเมอร์อะไรอย่างนี้
อันแรกเหมือนเป็นงานอดิเรกอันที่สองเหมือนเรียกว่าเป็นงานอะสำหรับคนเล่นก็คือเป็นงานสำหรับคนที่ดูก็คือเสียสละเวลางานหรือแบบเสียเวลาสละเวลาก้อนใหญ่ๆเลยเพื่อมาดู
อืม อืม
นะครับส่วนอันที่สามเนี่ย จะเรียกว่าอะไรดีพี่มันคือ
เป็นแบบวิถีชีวิตไปแล้วเหรอ
ใช่มันแบบมันอัปเกรดจากเรื่องของงานละเป็นวิถีชีวิตมันคือ
เออ
real life role play
เออ
นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นจุดกำเนิดตอนแรกอะที่เราอยากจะพูดถึง
ก็คือมันจะไปเชื่อมกับไอ้เรื่องของจูนิเบียว
จูนิเบียว
อืม
ก็คือพูดถึงกับการที่เรา role play ในชีวิตจริงแล้ว
อืม
คือมันไม่ใช่มันคือถึงนักแสดงจะ role play ในชีวิตจริงอะ
เออ
แต่เขาก็ไม่ได้ role play หลังจากที่ออกมาจากกองอะนึกออกปะพี่
คือสำหรับนักแสดงเนี่ยมันน่าจะ เป็นมุมที่ว่าตัวเขาเข้าใจ
อืม
ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ตัวเขาจริงๆนะ
อ่าใช่พี่
อันนี้คือตัวละครที่เขาจะแสดงแล้วก็เขาเรียกได้ว่ามีสวิตช์ปิดเปิดได้อะ
อืม อ่าถูกต้องพี่ประมาณนั้น
คือเขารู้ว่าอันนี้คือตัวละครไม่ใช่ตัวเขาคือเวลาจะแสดงพอถึงเวลาปุ๊บ เปลี่ยนเป็นตัวละครตัวนี้ใช้น้ำเสียงใช้ท่าทางนู่นนี่นั่นเราจินตนาการว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นไงแล้วก็ทำแบบนั้นแล้วทีนี้พอเสร็จสมมุติเป็นนักแสดงพอผู้กำกับสั่งคัดปุ๊บก็กลับมาเป็นคนปกติ
ครับ อืม
หรือว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเขาเรียกว่า ศัพท์ ศัพท์ของนักแสดงของฝรั่งเขาจะใช้อะไรอะ method acting เหรอเคยได้ยินปะ
เชี่ยนึกไม่ออกพี่
พี่จำไม่ได้แล้ว เออมันก็จะเป็นการที่แบบว่าเรา in character อยู่ตลอดเวลานึกออกปะถ้าเป็นแบบนั้นน่ะอย่างเช่น
อ่ะฮะ มารีมารีขอรับ อ่ะครับ
ที่ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือโจ๊กเกอร์
อ่า
ส่วนใหญ่นักแสดงที่เล่นเป็นบทผู้ร้ายหรือบทที่แบบต้องใช้ความจริงจังค่อนข้างสูงอ่ะเขาจะแบบว่าเรียกว่า in character อยู่ตลอดเวลาตอนอยู่ในเซตก็คือ
อ่า มาก
พออยู่ในเซตเนี่ยเราจะทำตัวเป็นแบบว่าเป็นตัวละครตัวนั้นเลย
ๆโจ๊กเกอร์เลยเป็นตัวละครตัวนั้นเพื่อแบบเข้าถึงบท
แต่ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอจบงานอ่ะ ก็คือเขาก็จะกลับไปเป็นตัวตนของเขา อันเนี้ยคือความแตกต่างระหว่างคนที่แบบเฮ้ยเป็น actor แล้วก็ทำ in screen role play นะกับคนที่เป็น real life role play
อืม
ก็คือเหมือนว่า เขาไม่อยากเป็นตัวเขาหรือยังไงอะหรือเขาอาจจะใช้คำว่าอินก็ได้
ประมาณนั้น
เขาดูอะไรก็ตามที่เป็นแบบสื่อต่างๆที่เดี๋ยวนี้ไม่มีเยอะแล้วเขาอินแล้วเขา
ถูกต้อง
เป็นแบบนั้นไปเลยเขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาจะแสดงเป็นตัวละครตัวนั้นบ้างแต่เขากลายเป็นตัวละครตัวนั้นไปเลย
ถูก กลายเป็นร่างที่สอง
อืม
อาจจะมีร่างที่สามร่างที่สี่ถ้าพี่ทำให้เขาโกรธ
เออ
ประมาณนั้น
ก็เป็นแบบใช้คำว่าจูนิเบียวไปเลยเหรอ
คือผมว่าเบียวนี่มันอาจจะสุดเลยนะพี่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือเอาจริงต่อให้แบบนั่งเข้าใจความหมายของมันนะผมก็ยังไม่รู้ว่าเบียวเนี่ยมันสุดขนาดไหน
อืม อืม
คือแบบผมก็ได้ยินมาอย่างตะกี้พี่โลพูดว่าแบบก็มีเพื่อนหลายคนของเขาที่เป็นเบียวผมก็มีนะแต่เพื่อนที่เป็นเบียวของผมมันก็แบบมันก็ยังมีส่วนที่มันเป็น แบบคนทั่วไปอยู่แต่พี่โลบอกว่าถ้าสมมติว่าคนมันเป็นเบียวแบบเบียวจริงๆอ่ะ
อืม
เขาจะไม่รับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของเขาในก่อนหน้านี้ คือเหมือนกับ
เหมือนว่าตัวตนเก่าได้ตายไปแล้ว
เขี่ย save ใหม่เอางี้แบบพี่ คือเหมือนผมว่าผมตอนนี้เลยผมเขี่ย save ใหม่ว่าผมจะเป็นโลมา
เออ เออ
แล้วผมก็ลบ save เก่าผมณตอนนี้ผมไม่พูดภาษาคนเลย
<laughs> คือไม่ว่าพี่จะทำอะไรเราก็จะเป็นอย่างนี้
ผมจะเป็นโลมา
ไม่แต่ว่า พี่ว่ามันอยู่ที่ว่าเรา เชื่ออย่างสุดใจว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
ใช่พี่คือต้องบอกกันว่าในของ definition ของฝรั่งเนี่ยเขากำหนดไอ real life role play เนี่ยเป็น psychology แบบเหมือนกับเขาเขียนแล้วยาวๆ
เออ
psychological role play something อะไรสักอย่างเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของแบบ
อืม
จิตใจแล้วอะว่าแบบว่าบางคนคือเขามันจะมีขั้นว่าเป็นแบบเหมือนกับ
เออ
ทำเพื่อเป็นความสนุก
เออ
ทำเพื่อเป็นความสนุกหมายถึงว่า <laughs> มันก็คือเบียวอะผมว่ามันก็ผมว่า
มันเรียกว่าเป็นเบียวขั้นต้นเหรอ
feel ประมาณนั้น
เออ
อธิบายคำว่าเบียวก่อนดีกว่าอธิบายคำว่าเบียวแล้วให้คนตัดสินกันเองว่าแบบนี้เรียกแบบที่ผมไปอ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าเบียวหรือเปล่า
เออ อ่า
แล้วแบบไหนกันแน่ที่เรียกว่าเบียวนะครับ คือจูนิเบียวนะครับหลายคนก็จะรู้กันในชื่อของ
อืม โลกมสอง
โลก มสองใช่เพราะว่าคือ หลายคนรู้แค่ชื่ออย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นโลกมสองคือจากที่ผมไปรู้มาก็คือ
อืม
feel มันก็คือมสองมันคือช่วงที่ถ้าคนไทยเรียกกันเรียกว่าคือหมอยนั่นแหละ
เออ
นึกออกพี่คือ ฮอร์โมนของเรามันพุ่งพล่านอะ
มันถ้าใช้คำว่าแรงหน่อยมันอาจจะเป็นช่วง wannabe ป่ะ
ประมาณนั้นพี่
อ่า
ช่วงที่เรารู้สึกแบบช่วงที่เราดูอีกาเรารู้สึกแบบ
<laughs> แบบรู้สึกว่ามันเท่อะเออ
คือถ้าสมมติว่าเป็นตอนที่แบบ ชีวิตตอนที่เรา30-40แล้วเราเดินแล้วแบบเราชนหมาแล้วอุ้ยเป็นไรไม่รู้อุ้ยน้องอะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออ เออ
คนปกติแต่ถ้าสมมติเป็นตอนม.2 มันจะเป็นแบบ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอีดูกะฮะ เจเม่
ทั้งที่จริงๆเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ว่าอันนี้คือเราว่า
เบียว เบียวสัส
เราไม่ได้ influence มาจากการดูอีกา
ใช่ดูอีกาแล้วอินพี่เป็นหรือเปล่าดีกว่าตอนนั้นตอนพี่ดูอีกา
เออ คือพี่ว่า เราทุกคนมีช่วงนี้เว้ย พี่ว่า
ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับ เพราะว่าแบบ ส่วนหนึ่งคือมันไม่รู้ตัวไงเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเราไม่ได้เข้าใจว่าแบบเฮ้ย เราจะเป็น character นี้นะแล้วเราจะกลับมาได้ นึกออกปะส่วนหนึ่งคือแบบเวลาเราอินอะไรก็ตามแล้วเราเป็นแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวมันก็แบบเอาก็ไม่รู้ตัวมันจะยอมรับได้ไงแต่พอพี่มานั่งนึกย้อนกลับไปอ่ะเฮ้ยพี่ว่ามันมีบาง moment ที่พี่แบบว่าไปอินกับอะไรที่
อะไรอย่าง
เป็นสิ่งภายนอกแล้วพี่คิดว่าเราเป็นตัวนั้นจริงๆอ่ะแต่คือมันอาจจะไม่ได้หนักขนาดว่าแบบว่าไปเดินชนหมาแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นนี่แบบว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่หนักขนาดนั้น
<laughs> พี่รู้ว่า
แต่พี่ยอมรับ
การพูดอะไรอย่างเงี้ยออกไปแม่งก็ทำให้คนอ่ะบางคนที่ลืมไปแล้วนึกถึงมาแล้วขนหลังลุกเลยเว้ยขนหลังลุกแบบอาการที่เขาเรียกกันว่า cringe อะ
เออใช่ก็เอาง่ายๆเลยคุณไปอ่าน
คือแบบ
status Facebook ตัวเองอะ
ตอนเก่า
ตอนเก่าๆอะผมว่าทุกคนจะเห็นต่อให้คุณไม่ยอมรับว่าเฮ้ยกูไม่เคยเบียวหรอกถ้าคุณไปลองดูอะมีแน่นอน
ไอสัตว์ มึงอย่าให้กูต้องปลุกปีศาจในตัวกูออกมาเดี๋ยวกูว่าบังไคแม่งหรอกไอ้เหี้ย
เออไอ้พวกอะไรแบบเนี้ย เออผมว่ามันมีทุกคน
ผมในไฮไฟอะพี่เกสึงะเทนโชผมเลย เดี๋ยวกูเป็นฮอลโลพ่นแม่งไอ้เหี้ย
<laughs> เออ ไม่นะผม
ขนลุกแล้วพี่ขนลุกหลังก่อนเลยพี่เพชรยิ้มหน่อยพี่นั่นน่ะคนนั้นเลยตัวเบียวแน่นอนเลยพี่เพชรเนี่ยชัวร์เลยชัวร์เลย
มันก็ <laughs> คือผมว่ามันเป็นช่วงเว้ยมันเป็นช่วงนั้นแหละ
ช่วงนั้นคือเขาถึงได้เรียกกันว่าเป็นโลกม.2
เออ
คือช่วงเวลาที่แบบว่าเราเหมือนเราแบบ
เออ
เรา รับ influence ของอะไรหลายอย่างเข้ามาง่าย
อ่าใช่
และคือเหมือนกับเป็นช่วงที่มีอิสระด้วยหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอิสระในการที่จะทำอะไรแบบ
อืม
บอกไม่ถูกอะแล้วเหมือนเราก็ไป
คือส่วนหนึ่งคือเรียกว่า ยังไม่มีความรับผิดชอบในชีวิตที่ต้องรับผิดชอบอ่ะ
เออใช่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 ถูกต้องพี่ถูกต้องพี่
มันจะเป็นยังไงมันไม่แคร์คนอื่นอ่ะแบบ
อืม
อยากจะทำตัวยังไงก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วแต่ว่าพอโตขึ้นมาอย่างเงี้ยมีหน้าที่การงาน
อืม
เรื่องของสังคมมันก็จะเริ่มสำคัญแล้วไปทำตัวแบบนี้แล้วแบบเฮ้ยคนอื่นไม่ยอมรับเราแล้วมันจะมีผลอะไรกับหน้าที่การงานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ครับ อ่าอ่า
มันก็อาจจะทำให้แบบว่าเราเริ่มฉุกคิดแล้วเราก็เริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยอันนั้นน่ะมันเป็นเพียงแค่ตัวละครนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เปลี่ยนได้เราเข้าใจได้
อ่า อืม
แต่บางคนอาจจะ เป็นแล้วเป็นเลย
อืม
ไปตลอดไม่สามารถแยกออกได้ว่าไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเฮ้ยนี่เรากำลังเบียวอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็อาจจะเป็นปัญหาหรือเปล่า
อธิบายต่อในเรื่องของจูนิเบียวนะครับก็อย่างที่ผมพูดตะกี้ก็คือ
อ่ะ
ส่วนใหญ่แล้วโรคจะใช้คำว่าโรคเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะว่าหลายๆคนก็จะรู้แล้วว่าตัว อาจบางคนจะไปฟังมานะครับซึ่งเราก็ฟังมาเหมือนกันแล้วก็ผมก็อ่านมาเพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือคำว่าจูนิเบียวเนี่ย
อืม
เบียวมันแปลว่าโรคใช่ไหมพี่จูนี้แปลว่าอะไรนะพี่ม.2
อ่า คือพี่ไม่รู้หรอกแต่พี่เดาว่ามันมาจากแบบ junior อะไรอย่างเงี้ยว่า junior แปลว่าสองอะไรประมาณเนี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจแต่เบียวมันแปลว่าโรคแต่คือจริงๆแล้ว
เออ เดาเดาเอา
มันไม่ใช่อาการของโรคจริงๆ
อืม
แต่เป็นแบบศัพท์ที่มี คุณลุงท่านหนึ่งจะบอกคุณลุงไม่ได้ไม่ผมจำชื่อไม่ได้ตอนแรกอุตส่าห์นำมา
อ่า เป็นชาวญี่ปุ่นอ่ะ
ฮิคารุฮิคาริผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ตัว H ขึ้นต้นจำได้ว่าตัว H ขึ้นต้น
มีตัว S กับตัว I อ่ะคือแบบ
อืม
ชื่อต้นไม่รู้ว่าไหนปลายมาก่อนคือคุณลุงคนนี้เขาเคยจัดแบบเหมือนกับคล้ายเราเนี่ยแหละพี่เป็นพอดแคสต์เป็นเรดิโอเป็นทอล์กโชว์หรืออะไรประมาณนี้แล้วเขาเคยพูดไว้เมื่อ21
อ่า เป็นพอดแคสต์ อืม
ปีที่แล้ว
อ่า
ศัพท์เนี้ย
นานมากแล้ว
นะครับนานมากๆแล้วเป็นคำที่เคยเกิดขึ้นมานะแล้วเขาก็พูดเอาไว้ว่าประมาณว่ามันคืออาการของเนี่ยโรคม.2 คนช่วงแบบช่วงเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยม.ต้นเนี่ย มักจะเป็นกัน
อ่า เออ
แล้วคนก็เอาคำนี้มาใช้แล้วก็เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม
อืม
มีเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นโรคป.2 กับโรคแบบม.5
อืม
เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายจนแบบ เขาก็ออกมาพูดอีกหนึ่งรอบเขาเคยออกมาทวิตเมื่อไม่นานมากเนี้ยบอกว่าคำนี้แม่งแบบเอาไปแล้ว
อืม
คือจริงๆแล้วเป็นคำที่ไม่ควรจะมีใครหยิบไปใช้เพราะว่านะตอนเนี้ยไม่มีใครเข้าใจความหมายของมันจริงๆแล้ว
อืม
ก็คือสุดท้ายแล้วมันก็เหลือเป็นเหมือนกับ concept ของคำ
เออ
concept ของคำมันก็คือการที่เราแบบ
ก็ง่ายๆก็คือเฮอร์หมอยนั่นแหละเออ
มันคือถ้ามันผมว่าศัพท์ไทยที่มันแบบน่าจะเข้าใจง่ายสุดอะคือหมอย
เอ
feel ประมาณนั้นคือให้นึกถึงตอนช่วงนั้นแล้วแบบเราจะรู้สึกแบบเสียวสันหลังขึ้นมา
อ เออ อ๋อนี่ไงจูนี้แปลว่า12
นี่มีคนเขียนด้วยนะ
โลก12เหรอก็คือช่วงมสองก็อายุประมาณนั้นนะ
อืม
ผมก็ไม่รู้ฮะเรื่องเทคนิคเอาเป็นว่าพูดแล้วทุกคนเข้าใจก็น่าจะพอแล้วล่ะเออ
ใช่คือเราพยายามอธิบายเพื่อให้คนแบบพอเข้าใจได้ว่าอ๋อมันคืออาการประมาณนี้แล้วคือแบบ
อืม
ถึงจะพูดว่าเป็น อาการที่เกิดขึ้นในช่วงม.ต้นส่วนใหญ่แต่จริงๆแล้วมันสามารถเกิดได้เร็วกว่านั้นก็ได้
อืม
ด้วยอิทธิพลของสังคมแล้วก็อาจจะเกิดขึ้น
อืม
ในกลุ่มคนแก่ก็ได้ที่มันจะเป็นขึ้นมานะครับ
หลังจากนั้นก็ได้ อืม
<coughs> ซึ่งพอเวลาพูดถึงอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเราจะเริ่มคิดเลยพี่วันนี้นอนไม่หลับแน่นอนละ
อืม
คือเวลาแบบพี่เคยเป็นว่าเวลานอนอยู่แล้วจะชอบนึกถึงแบบจังหวะที่ตัวเองแบบไอ้นั่นขึ้นมาเข้าข่ายโรคเบียว
ครินช์ขึ้นมา
มันแบบคลิ้นเสียวหลังขึ้นมา
ช่วงตอนเด็กๆอะ
ไม่โอเคพี่ไม่โอเคอย่างเมลผมที่ตั้งชื่อว่า
<laughs>
Nice คุงอย่างนั้นอะ
เออ
แล้วผมก็บังคับให้เพื่อนสนิทผมเรียกผมว่าคุง แล้วผมก็เรียกเพื่อนว่าคุงด้วยเหมือนกันอะ แล้วแบบเราไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะพี่นึกออกปะ
ไม่แต่ว่า คือส่วนหนึ่งอะพี่ว่าเราต้องยอมรับไงว่าแบบเฮ้ยมันก็คือชีวิตเราที่เป็นช่วงหนึ่งที่เราผ่านมาแล้วเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
ไม่ว่า
คือบางทีแบบการยอมรับอดีตของเรามันก็เป็นเรื่องดีนะเว้ย
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบคิดแล้วแบบทำไมตอนนั้นกูเป็นแบบนั้นวะแต่คือเราพอเราคิดแล้วแบบเออมันก็คือช่วงชีวิตหนึ่งแล้วเราก็ผ่านมาแล้วตอนนี้เราได้เข้าใจอะไรมากขึ้นว่าความจริงมันเป็นยังไงอะไร
ผมยังอยากเป็นเจ้าโจรสลัดอยู่นะพี่
<laughs> วันพีซมีอยู่จริงแล้วนะ
<laughs>
<laughs>